สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัท Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเรามาจะเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคมเนี่ย ทั้งดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปิดบวกได้พร้อมกันทั้ง 2 ตลาดนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นมา 2.55% ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 3,961.63 จุด นำโดย Tesla บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 2 เนี่ยถึงแม้จะลดลงนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ทั้งนี้ก็มาจากผลกระทบการล็อกดาวน์ในประเทศจีนที่ส่งผลกระทบต่อการผลิต แล้วก็ทำให้ยอดส่งมอบรถยนต์ของบริษัทในไตรมาสนี้เนี่ยลดลงจากไตรมาสก่อนหน้านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทก็ยังยืนยันนะครับว่าจะคงเป้าการผลิตรถยนต์ในปี 2022 เนี่ยที่ 1.5 ล้านคัน ซึ่งก็เพิ่มขึ้นถึง 61% จากปี 2021 นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหุ้น Amazon Apple Nvidia แล้วก็ Microsoft ที่นักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรการประกาศผลการดำเนินงานที่จะออกมา ในสัปดาห์ถัดไป ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมา 1.5% นะครับ มาปิดที่ระดับ 2609.14 จุดนะครับ นอกจากได้ sentiment บวกจากการปรับขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็มีการคาดการณ์ของเทรดเดอร์ว่าทางการจีนเนี่ยจะไม่มีการจัดระเบียบกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ หลังจากมีการสรุปเรื่องค่าปรับบริษัทดีๆแล้วนะครับ รวมทั้งคาดการณ์ว่าทางการจีนเนี่ยจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากที่ GDP ไตรมาส 2 ของจีนเนี่ยหดตัวลงแรงนะครับ ทั้งนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นนำตลาดอย่างเหมยฉวนอูซีไบโอซึ่งเป็นหุ้นไบโอเทคแล้วก็ตามมาด้วย Tencent JD.com แล้วก็ยังมีหุ้นการเงินอย่าง HSBC เข้ามาด้วยครับ ก็เชื่อว่าท่านนักลงทุนหลายท่านคงรู้จักกันดีนะครับสำหรับบริษัท Xiaomi นะครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็รู้จักว่าเป็นบริษัทสมาร์ทโฟนที่มียี่ห้อที่เป็นรู้จักได้แก่ Mi แล้วก็ Redmi นะครับ แต่บริษัทก็มีดีไปกว่านั้นนะครับ Xiaomi เนี่ยเป็นบริษัทสมาร์ทโฟนที่มีการเติบโตรวดเร็วมากนะครับ จากการถูกจัดอันดับในรายชื่อบริษัทที่อยู่ใน Fortune Global 500 นะครับ นับตั้งแต่ปี 2019 นะครับ รวมทั้งเป็นบริษัทที่มีอันดับการเติบโตเร็วสุดในหมวดหมู่อินเทอร์เน็ต แล้วก็การค้าปลีกอีกด้วย ทั้งนี้ปัจจัยที่มีผลต่อการเติบโตยอดขายสมาร์ทโฟนของบริษัท ก็มาจากการที่บริษัทมีฐานลูกค้าที่ใหญ่มากนะครับ จากที่ประเทศจีนเนี่ยมีจำนวนประชากรที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับ โดยในปี 2020 เนี่ยจีนมีจำนวนผู้ใช้บริการสมาร์ทโฟนเนี่ย 1.3 พันล้านคนทั่วประเทศ มีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 40% ต่อปีนับตั้งแต่ปี 2010 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็มาจากปัจจัยหนุนก็คือความต้องการการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหลังมีเทคโนโลยี 4G แล้วก็ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไร้สาย แล้วก็รวมทั้งรายได้ผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้มีความต้องการสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งเครื่องดีไซน์รุ่นใหม่ และที่สำคัญก็คือประเทศจีนเนี่ยก็มีเศรษฐกิจ mobile ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็เลยทำให้การจับจ่ายซื้อสินค้าและก็บริการเนี่ยการทำธุรกรรมทางการเงิน การเล่นเกมออนไลน์ รวมทั้งการมีโซเชียลมีเดียเนี่ยต่างก็ดำเนินการผ่านเครื่องโทรศัพท์มือถือแทบทั้งสิ้นนะครับ โดยจีนเนี่ยมีอัตราการเข้าถึงสมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกก็คือประมาณ 95 คนต่อประชากร 100 คนนะครับ เทียบกับของไทยที่ 90 คน แต่ก็ยังต่ำกว่าของสหรัฐที่ 155 คน แล้วก็ที่ญี่ปุ่นอีก 202 คนนะครับ แต่อะไรก็ตามเนี่ยตัวเลขของจีนที่ 95 คนเนี่ยก็ถือว่าชะลอตัวเมื่อเทียบกับปี 2019 นะครับ เนื่องจากประชากรจีนเนี่ยก็เตรียมเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือจากรุ่น 4G มาเป็นรุ่น 5G มากขึ้น ซึ่งเราก็เชื่อว่าหากจีนเนี่ยมีการเปลี่ยนมาเป็นรุ่น 5G มากขึ้นเนี่ยเชื่อว่าอัตราการเข้าถึงสมาร์ทโฟนของจีนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเทียบเท่ากับประเทศที่กำลังพัฒนา โดย Xiaomi เนี่ยเขาเข้าสู่ธุรกิจสมาร์ทโฟนในปี 2011 นะครับ ตอนนั้นยอดสั่งซื้อล่วงหน้าก็แค่ประมาณ 300,000 เครื่องนะครับ จนกระทั่งมียอดจำหน่ายถึง 67 ล้านเครื่องในปี 2015 ก่อนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็น 190 ล้านเครื่องในปี 2021 นะครับ หรือว่าคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยถึง 19% ต่อปี แล้วก็มีส่วนแบ่งตลาด 14% ในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ ก็คือถือว่าเป็นอันดับที่ 3 ของยอดจำหน่ายสมาร์ทโฟนทั่วโลกนะครับ ส่วนในประเทศจีนเนี่ยแบรนด์โทรศัพท์มือถือของ Xiaomi เนี่ยก็มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับที่ 3 เช่นกันนะครับ อยู่ที่ 15% นอกจากมีฐานลูกค้าที่ใหญ่ในประเทศจีนแล้วเนี่ย Xiaomi เขาก็ยังมีการทำตลาดสมาร์ทโฟนโดยใช้กลยุทธ์ด้านราคานะครับ โดยในแต่ละปีเนี่ยบริษัทก็จะมีการออกโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีระดับราคาที่จับต้องได้ไปจนถึงระดับราคาสูงที่เป็นรุ่นพรีเมียมเพื่อสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคในหลายๆตลาดนะครับ และที่น่าสนใจก็คือว่าการสร้างฐานผู้ใช้สินค้า ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ IoT เนี่ยก็มีการทำมานานนะครับอย่างต่อเนื่องจากที่บริษัท Xiaomi เนี่ยเริ่มต้นจากการพัฒนาระบบปฏิบัติการหรือว่า Operating System นะครับเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า MIUI นะครับที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจาก Android OS ของ Google ซึ่งก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานที่ไหลลื่นของอุปกรณ์ที่ติดตั้ง OS ดังกล่าว ทั้งนี้เนี่ยการพัฒนา MIUI ของ Xiaomi เนี่ยก็มาจากการทำงานที่ใกล้ชิดกับผู้ใช้นะครับมีการปรับปรุงและพัฒนาจนสามารถตอบโจทย์และก็สนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเลยทำให้จำนวนผู้ใช้เนี่ยของ MIUI เนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจาก 112 ล้านคนในปี 2015 มาเป็น 529 ล้านคนในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับซึ่งก็คิดเป็นอัตราการเติบโตถึง 29% ต่อปีนะครับซึ่งก็การที่ Xiaomi เนี่ยมีฐานผู้ใช้ MIUI ที่ใหญ่เนี่ยแล้วก็ขยายตัวได้อย่างก้าวกระโดดเนี่ยก็ส่งผลบวกต่อรายได้ของ Internet Service ที่เติบโตตามไปด้วย ส่วนการเติบโตของ Xiaomi ในธุรกิจสมาร์ทโฟนที่ประเทศจีนเนี่ยก็มาจากการที่ผู้ใช้มือถือเนี่ยทยอยเปลี่ยนเครื่องมาเป็นรุ่น 5G นะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองรองและก็ชนบทที่จำนวนประชากรเกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศอาศัยอยู่และก็ส่วนใหญ่เนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นรุ่น 4G ในขณะที่การรุกไปยังตลาดต่างประเทศก็จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนต่อยอดจำหน่ายมากที่สุดนะครับซึ่งก็ณสิ้นไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยบริษัทก็มีการขยายตลาดไปมากกว่า 117 ประเทศทั่วโลกนะครับ จนมีส่วนแบ่งตลาดโทรศัพท์มือถือเนี่ยติดอันดับ1ใน 5 ในหลายๆตลาดด้วยกันครับก็เช่นเดียวกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำหลายรายนะครับในปี 2021 เนี่ย Xiaomi เขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าบริษัทจะเข้าสู่ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV นะครับแล้วก็มีแผนที่จะผลิต EV ของตนเองให้ได้ภายในครึ่งแรกของปี 2024 นะครับซึ่งก็บริษัทก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับจากที่มีจำนวนบุคลากรในทีมวิจัยและพัฒนามากกว่า 1,000 คนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการต่อยอดธุรกิจและก็การสร้างการเติบโตอย่างมีนัยยะให้กับบริษัทในอนาคตนะครับโดย Xiaomi เนี่ยเขาไม่มีสายการผลิตเป็นของตนเองนะครับแต่ก็เป็นการว่าจ้างผู้ผลิตจากภายนอกนะครับหรือว่าเอาซอร์นะครับมาช่วยผลิตแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับภายใต้การออกแบบดูแลนะครับจนถึงการควบคุมคุณภาพทำให้ดูเหมือนว่า Xiaomi เนี่ยมี business model ที่เหมือนกับ Apple นะครับที่มีการจ้าง OEM ผลิตโทรศัพท์ iPhone แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆจึงก็มีการเปรียบเปรยว่า Xiaomi เนี่ยก็เป็นเหมือนบริษัท Apple ของจีน ก็อิงจากตัวเลขของ Bloomberg Consensus นะครับเขาก็คาดการณ์กำไรสุทธิที่ปรับแล้วในปี 2022 ของ Xiaomi เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 18.1 พันล้านเหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 26% นะครับก่อนที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีก 33% เป็น 23.5 พันล้านเหรียญดอลลาร์ฮ่องกงในปี 2023 นะครับโดยหุ้น Xiaomi นี่ที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยก็มีชื่อย่อว่า 1810 นะครับก็มีมูลค่าตลาดประมาณ 40,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นสมาชิกของดัชนีห้างเซ็งแล้วก็ดัชนีห้างเซ็งเทคนะครับ ซึ่งก็มีนักวิเคราะห์ประมาณ 80% ใน Bloomberg Consensus ที่แนะนำซื้อหุ้น Xiaomi นะครับโดยมีราคาเป้าหมายในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่ 14 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับจากราคาหุ้นปัจจุบันที่ประมาณ 12.6 เหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหุ้นละ 60 บาทนะครับแต่ถ้าหากนักลงทุนท่านใดเนี่ยไม่อยากเสียเวลาโอนเงินไปต่างประเทศแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องการแลกเงินต่างประเทศเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็มีตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศหรือว่า DR ของหุ้น Xiaomi มาให้ซื้อขายในกระดานนะครับเป็นสกุลบาทก็คือมีตัวย่อว่า Xiaomi 80 นะครับมีอัตราส่วนหุ้น 1 หน่วยต่อ 10 DR นะครับซึ่งหากนำหุ้น Xiaomi มาแปลงเป็น DR ที่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 6 บาทนะครับก็เป็นทางเลือกให้แก่พวกเราที่สามารถลงทุนในต่างประเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ